สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนนะ สวัสดีครับ วันนี้ดาวิดจะมารีวิวอะไรครับ ช็อกโกแลต
บ๊อบ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
DIY ใช่ไหมลูก เราสามารถทำยังไงได้
ใช่ ทำโอฟาโบ ทำอันนี้
แล้วมีเรือด้วยใช่ไหมลูก
มียาด้วยมีโอฟา
รถเต่าด้วย
มี รถเต่าด้วย
วิธีการทำเขาบอกว่าทำยังไงก่อน เอาอันนี้ไปแช่น้ำอะไร แช่น้ำอุ่นก่อนใช่ไหม เมื่อกี้ดาวิดไปแช่ไว้แล้วใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เราก็ตัดปากอันนี้ออกมาใช่ไหม แล้วเราก็ทำยังไงครับ บีบ
ต้นเขียบต้นบีบ
อันนี้เข้าไปใช่ไหมดาวิดเอารสอะไรก่อนลูก มีรสอะไรบ้างเนี่ย มีรสอะไรบ้าง
ช็อกโกแลต
แล้วก็ อีกรสหนึ่งรสอะไรครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแล้วก็อะไรอีก สตรอเบอรี่ไหม
นี่
อ๋อ มันยังไม่เย็น ยังไม่ร้อน
ยังไม่ละลาย
ยังไม่ละลาย อ่ะ ละลายแล้วแหละ อ่ะ ดาวิดบีบก่อน อ่ะ ดาวิดจะทำรูปไหนครับ
ลูก
บีบสองมือลูก
เอีย
บีบสองมือ
เอาบีบสองมือลูก เอารูปเรือก่อน เดี๋ยวมีหั่นบล็อกให้ โอเค บีบ
ว้า
ชึบ
ว
บ
พอีแล้ว
บพอแล้วใช่ไหมลูก แล้วเขาบอกว่าทำยังไง เคาะ เคาะ
เขาเอง
เอาวิเคาะเอง ได้ไหม เอาใส่อีกหน่อยนึงลูก มันไม่พอครับ ใส่อีกหน่อยนึง มันยังไม่เป็นรูป จุ๊บ
ลูกอายุแล้ว
ได้ไหม
แล้วก็เคาะ
แล้วก็เคาะ
ว้าว แล้วทำยังไงลูก
โอเคไหม
โอเค
แล้วก็ต่อไปเขาทำยังไงต่อลูก
ก็อามาเสีย
เอาไม้เฉียบ โอเค
เข้าไปอีกเข้าไปอีกเอาไม้เข้าไปอีกครับ
มามีช่วย ใส่ประมาณนี้นะลูกนะ ถ้างั้นเราต้องใส่ช็อกโกแลตอีกครับ เพราะว่ามันยังไม่ท่วมไม้เลยลูก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ติดไม้ใช่ไหมครับ โอเค
พอแล้ว
พอแล้ว ต่อมาเราทำรูปอะไรอีกครับ เอารสสตรอเบอรี่บ้างไหม เปลี่ยน เอารสสตรอเบอรี่เลยนะ
ทำมันไหนครับรถไฟเปล่า
ทำรูปอะไรครับ
หรือรถเต่า
ไหนลูก
อันนี้
เอารถไฟบ๊อบ โอเค รถไฟบ๊อบนะครับ สตรอเบอรี่ละลายง่ายมากเลย พอยังลูก ลองเคาะดูสิ ลองเคาะดูสิ เคาะก่อน อ่ะ เคาะ มีช่วย หนึ่ง สอง สาม เคาะ
เป็นลูกแล้วเสียไม้
เอามีดออกก่อนนะ เดี๋ยวเป็นรูปหรือยังลูก ยังไม่เป็นรูป เดี๋ยวมามีช่วยแต่งให้นะครับ มีช่วยแต่งตรงนี้
จะมาเป็นลูก
ช่วยแต่งตรงนี้ให้นะ
เดี๋ยวเสียบไม้ อย่าไม่
โอ้เยอะจัง
เดี๋ยวกินได้
เสียบไม้เลยครับลูก เสียบไม้ฝั่งไหนฝั่งนี้
ไม่เสียบ
ใช่ อ่ะ เอาไม้ขยับเข้าไปข้างในอีก ไม้ขยับตรงนี้ โอเค โอเคไหม ไม่โอเค
ขนาด
มันอยู่ไม่ได้ มันไม่แน่น มันอยู่ไม่ได้ปะ
กดลงไปดิกดลงไปอย่างนี้
ไม่เพราะว่ามันไอ้นี่
เอาเข้าไปอีกเอาเข้าไปอีก ประมาณนั้นแหละ
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะต่อไปอันไหนอีกเอาอีกไหมครับ อันไหนอีกอันนี้เอาวิรสอะไรสองรสเลยไหม
อันนี้ สวยรส
โอเคเอาลูกบีบช็อกโกแลตแต่มันมีช่วยบีบสตรอเบอรี่ให้เอาลูกบีบเอาช่วยกันช่วยกันช่วยกันเอาหนูบีบ จุ๊บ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  พอไหม โอเค พอแล้วนะอ่ะอันนี้ติดนิดนึงเคาะก่อน จุ๊บโอเค ยกขึ้นอ่ะ
เขียนไม้
เดี๋ยวแป๊บนึง มันจะเป็นรสสองรสชาติไหมนะมันมีขอเขียนนิดนึงนะ เขียนนิดนึงก่อน
นะมันไปอยู่แล้ว
เป็นรูปไหม มันจะเป็นสองรสชาติไหมอันเนี้ย
ลูกเลี้ย
โอเคแล้วก็อันนี้ก็ใส่สตรอเบอรี่เข้าไป
ใส่นี้ด้วย ไม่ใส่ด้วย
ใส่อันไหนลูก
ใส่นี้
นี่จะเป็นสองรสชาติให้น้องวิทย์ไหมเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันใช่ไหม
ใช่ มีอีกอันนึง
อ่ะ
อยู่ตรงนี้
ไหน ใส่ไม้ครับใส่ไม้ตรงนี้ ใส่ยังไงลูก โอเคไหม
เยี่ยม
ต้องใส่สตรอเบอรี่เข้าไปอีกนิดนึง
โอ้ โค
เคาะ แต่วิจะเคาะอย่างเดียวเลยนะคะตอนนี้ แล้วก็
อันนี้ด้วย
อันไหนอีกลูก
มีอีกกี่อันครับ
เหลืออีกกี่อันครับ
อันนี้ก็เต่า
เราเต่าช็อกโกแลตหรือว่าอะไร หนูบีบเอง
บีบอีก
บีบข้างบนได้ลูก จุ๊ง
น้ำปุดเลย
ดาวิดพูดเปล่า
นี่ใส่นี้เข้าไปด้วย
อย่าเลยช่องอ่ะลูกนี่ช่องมันอยู่นี่ครับอ่ะ จุ๊บ โอเคไหม
โอเค
โอเคเปล่า ช็อกโกแลตเหลือแล้วเนี่ยตอนนี้
เนี่ยแต้มไม่เต็มเลยแต้มไม่หมดอ่ะให้มันล้นไปเลย
ให้มันเต็มพินเนาะ
ใช่
โค
เนี่ยเรือเนี่ย
โคฉี ไม่โค
เคาะเหรอลูก
โค เขียนไม้
เฉียบเลยครับ
ข้างหน้าที่ไฟมา
ตรงไหนครับ
ที่ไฟรถอ่ะ
อันนี้ด้วย
ไฟรถตรงนี้เหรอ
ไหนไฟอยู่นี่ เอาเสียบไม้ดีๆลูก เคาะเคาะ
นี้
หมดไหม แล้วก็อันนี้รสอะไรสตรอเบอรี่เลยนะลูกนะสตรอเบอรี่อยู่ พอไหมนะ
ไหนไม้ อีกอันหนึ่ง
อ้าวไม้อันนี้อยู่ไหนอะลูก
อะไร
อ๋อเขาให้ไม้มาแค่4 อัน ใช่แสดงว่าอันนี้จะต้องไม่มีไม้1 อันนะลูกเนาะ
ไม่เอาไปแช่ ไปแช่น้ำอุ่น นี่
เราแช่น้ำอุ่นแล้วทีนี้เราต้องไปแช่อะไร
ติดมือแล้ว
ไปแช่ตู้เย็น
ถูกต้อง
ไปแช่ตู้เย็นไปแช่ตู้เย็น
แต่เราไปแช่ช่องฟรีซไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะว่าหลังจากเราแช่ช่องฟรีซแล้วเป็นยังไงโอเค
เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่
อันนี้นะคะหลังจากที่น้องดาวิดเอาไปแช่ในตู้เย็นแล้วประมาณ15 นาทีไหมลูกเมื่อกี้รอนานไหม
โยน้ำเลย
รอนานเลยเหรอลูกเพราะหนูอยากกินแล้วใช่ไหมครับ
หนูอยากกิน
อันแรกที่หนูจะแกะคืออันไหนครับ
นี่
อันนี้ก่อนเนาะมามีแกะให้นะ
ไม่จำได้เลยนะว่าเอาเลขนะ
แล้วเกะเอง
อ่ะโอเคหนึ่ง
เอาจับ ไหนหันมารูปอะไร
ไหนโชว์ให้คุณผู้ชมดูก่อนเป็นรูปอะไรครับ
ว้าวเป็นเรือเล
นี่
ทางนี้นี
ย อ้าว่
อ่ะหนึ่งสองสาม
นี่
อ้ำเยย
อู้คำใหญ่เลยเหรอ
แข็งไหมลูก แข็งไหมลูกกัดเบาๆกัดทีละนิดกัดทีละนิดอ่ะอ้ำชิมดูก่อนอร่อยไหม
เอาคำใหญ่เลยเหรอ ไม่กัดเทียนิดหรือกัดเทียนิด
ยำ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 
อร่อยไหม อู้
อุ้ย
ตกแล้วทำไมติดอยู่ <laughs> อร่อยไหมครับ
นี่อยู่ที่เสื้อครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
เจ้า มือไม่
มันอร่อยไหมลูกมันเยี่ยมไหม ไหนบอกคุณผู้ชมก่อนมันเยี่ยมไหม
เยี่ยมทำไม
ไหนเยี่ยมยังไง เยี่ยมบอก โอเควางไว้ มันเยี่ยมไหมลูก
ว้าวกินของมือเล
โอ้โหอ่ะ
ย
อันต่อไปเป็นอันไหนลูก
มันนะ
ไม่มีไม้กินได้นะ กินได้เหมือนกันอ่ะอันนี้เป็นรูปรถไฟ โอเคนะอันนี้นะครับอันไหน
อันนี้
เอารสสตรอเบอรี่ก่อนไหมอะรีวิวรสสตรอเบอรี่ก่อนว่าอร่อยไหม
นี่
เอาเป็นรสนี้ก่อนแล้วลูก
ตัวเต่า
เอารสเก่าให้คุณผู้ชม้ดูเป็นรส
โอ สวยจัง
นี่
เต่าไหม ไหนมามี่ขอดูหน่อย
นี่ เป็นรถเลย
ไหนมี่ขอดูหน่อยครับ ไหนมี่ขอดูหน่อย ว้า
ว้า
นี่
ว
ว
นี่
เอาอ้ำเข้าปากไปแล้ว
กินแค่นิดนะ เอากัด
ที่ต้องบินเคยกิน
อ่ะ อ้ำ แข็งไปหรือเปล่า อุ้ย นี่อยู่นี่นะ อ้ำอร่อยไหม อร่อยไหม อืม
ว้า
ไหน
ว
ไหน
โอเคงั้นเดี๋ยวน้องเดวิดกินก่อนนะครับบ๊ายบายด้วย
ให้ดูสีทำไม
บ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบายอย่าลืมอะไรอย่า
ย
ไอ้
ลืมกดติดตาม
กดติดตาม
น้องดาวิดด้วยครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย